พี่ๆครับตอนนี้เนี่ย เพื่อนติวเนี่ยเดินมาถึงแล้วนะครับ เป็นไงเพื่อน นี่นะครับ
วะ
นี่นะครับพี่ๆโอ้โหก็คือแบบ ไม่เจอกันตั้งนานนะก็น้องหญิงเนี่ยวิ่งเข้ามากอดเลยนะพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆก็เราเนี่ยได้กลับมานะเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้พาน้องหญิงเนี่ย ออกไปหาซื้ออะไรกินนะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้เนี่ยเห็นเพื่อนติวเนี่ยบอกว่าจะพา หญิงเล็กเนี่ยมาเที่ยวหาน้องหญิงนะครับพี่ๆก็ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยจะพามานะเพราะว่า เพื่อนติวอ่ะไม่สบายแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็อยู่แต่ในบ้านนะครับผม ไม่รู้ว่า จะมาถึงตอนไหนนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับพี่ๆผมเนี่ยรอตั้งแต่เช้านะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนติวเนี่ยโทรหาผมเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับประมาณแปดโมงแล้วนะบอกว่า เดี๋ยวจะพา หญิงเล็กเนี่ยมาเที่ยวหานะครับพี่ๆ ก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มานะส่วนน้องหญิงเนี่ย ก็อยู่ข้างในกับน้องเอวานะครับพี่ๆครับตรงนี้เนี่ยผมก็กวาดไว้เรียบร้อยนะ แต่ว่ายังมีใบมงใบไม้เนี่ย ร่วงอยู่นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะ มานั่งรอนะครับไม่รู้ว่า จะมากันอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่าฝนเนี่ยเหมือนจะตกเลยนะครับพี่ๆนะครับผมฝนเนี่ยเหมือนจะตกเลยนะท้องฟ้าเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะครับ นะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ มานั่งรอนะครับ หวังว่าน่าจะมา ไวนะครับพี่ๆถ้ามาช้ากว่านี้ไม่แน่ฝนเนี่ย อาจจะตกดีไม่ดีต้องค้างคืนที่บ้านผมนะครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ย มานั่งรอ น้องหญิงเล็กกันเลยดีกว่าครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับพี่ๆครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกพี่นะว่าเราเนี่ยเข้าป่าไกลไม่ได้นะเพราะว่าได้ข่าวว่ามีทหาร เค เอ็น ยู เนี่ย เหมือนจะมา ในหมู่บ้านนะครับพี่ๆผมได้ข่าวชาวบ้านบอกกันมานะครับไม่รู้ว่าจริงหรือ ไม่จริงนะครับแต่ว่าก็ความปลอดภัยของเรานะเราก็จะไม่ได้เข้าป่าไกลมากนะครับพี่ๆนะครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามานั่งรอ หญิงเล็กกันเลยดีกว่าครับผม พี่ๆครับตอนนี้เนี่ย เพื่อนติวเนี่ยเดินมาถึงแล้วนะครับ เป็นไงเพื่อนโอ้โห ได้ข่าวว่าไม่สบายใช่ไหม ยี่ลองยี่ลอง ยี่ลองตะลุไป
สบายนิดหน่อย
ไม่สบายใช่ไหม
ใช่
พอละ นี่นะครับ
วะ
นี่นะครับพี่ๆโอ้โหก็คือแบบ ไม่เจอกันตั้งนานนะก็แบบน้องหญิงเนี่ยวิ่งเข้ามากอดเลยนะพี่ๆซายุรุซาเฮีย
อืม
ซายุรุซา
อืม
ในเรื่องนี้ชื่อน้องเลยเฉพาะเออเลยเฉพาะอะไรเลยชื่อน้องลู่อ่ะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวชื่อน้องลู่
อืม
เดินหนึ่งไม่ใช่ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งฝั่งนู้นกันนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ย ร้อนนะครับเดี๋ยวมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า ก็เข้ามาได้ปะ เรื่องเกิดกับทาได้ เข้ามาระวังล้ม ชินะชินะครับ เป็นไงไม่สบายเหรอ
ไม่สบายนิดหน่อยเพื่อน
เป็นไรไม่เจอเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย
เป็นไข้
อืมไข้หวัดเหรอ
ใช่
น้องหญิงเหรอ น้องหญิง นี่นะครับพี่ๆก็ รอตั้งแต่เช้านะนึกว่าจะไม่มากันละ
แบบก็วันนี้เพิ่งหายดีไง
แต่ก็ยังหายไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ก็ยัง เป็นเป็นไข้หวัดเหรอ
ก็ยังเป็นหวัดติดหวัดอยู่
อืมเพื่อนนั่งดีลูก
มานี่ค่ะพี่อ่ะ พี่อ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีไหม
สบายดีสบายดีพี่วานเรียกน้องหญิงนะครับ กินอะไรบ้างกินอะไรกันยัง
กินแล้วเพื่อนกินทอดปลาแล้ว
กินข้าวยัง
กินข้าวกินยาเสร็จเรียบร้อย
อืม ไม่ไปเอาขนมน้องหญิงไปเอาขนมให้เอ่อน้องกินดิ
เอ้ยพี่วาพี่วาพี่วา
ไปแล้ว นะ ไปงั้นก็ไปนั่งคุยกันได้ป่ะน้องเมีย
เรียกแม่ด้วย
เรียกกูแม่ได้ โอเคเดี๋ยวจะไปเอาขนมมาให้นะอยู่ไหนอยู่ในห้องเหรอ
ตู้เย็น
เราจะไข่ดาวต่อนะพี่วานั่งลงดีๆ
อืม
ไปหนึ่งนะติวเดี๋ยวไปเอาของกินมาให้ก่อนนะ
โอเค
เขาไปเยอะ ไปก็มากูอยู่นะ อายุนี่กี่เสียฮะเอามีไว้อ่ะ
มา
อืม
เฮ้ย พี่วาสบายดีเปล่า
ไปแล้ว
ฮะ พี่วาร้อนเหรอ
แล้ว
พี่วาสบายดีเปล่า
เอาหนูอ่ะ
หืม
อ่ะ
พี่วาสบายดีไหมคะ
แค่แล้ว
ฮะ
หนูบอกมีไว้อ่ะอืมอันนี้
พี่วาสบายดีเปล่า
หนูอ้วนหนูเวอร์ไหม อืม
เอา
หนูเวอร์ไหมได้ นี่ไหนหนูเวอร์
เดี๋ยวมันไม่อ่ะ
ไปแค่ตัวนี้
อ่ะใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวเอากินน้ำเลยนะ
ไปแค่นี้
ก็นี่นะทุกคนก็เพื่อนติวเนี่ยก็ได้มาถึงบ้านผมนะแต่ว่าเพื่อนติวเนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับพี่พี่ ไอหมี
แถว
อย่าเด้ออย่าเด้อ
อันนี้สีขาวอันนี้สีชมพู
มันดินน้ำแล้วห้องน่ะ เอาพี่ว่าจริง
ใช่เหรอ
ปานา
มันเลยอย่างนี้
ปานาตัวนี้
อ่ะเด้อว่าเมีย
อืม
ปาขา
เด้อแต่เมียชัวร์ละเจี๊ย
ปาปา
ครับ
แค่นี้
เอาไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวปอนนั้นนี่
น้องอย่าเอาไว้ อืมโอ้ยก็หมอ หนูบอกคนนี้
อุ้ยอ่ะ
อืม
อ่ะจริง
อ๋ออืม ไปข้างหลัง
ก็ ไม่มีอะไรกินนะดีนะที่ยังมีขนมเล็กน้อยนะครับพี่พี่
อืมมา
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่แบบ อยากอัปเดตให้พี่ได้ดูนะว่า เพราะว่าน้องหญิงเนี่ยไม่ได้เจอ น้องสาวเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อืมอ๋อ อร่อยไหมพี่ว่า อร่อยไหม ไม่ได้กินข้าวแล้วเหรอ
อืม แล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหม
กัน
อืมสบายดี
สบายเลยนะ
อากาศร้อนมากเลยนะ
ใช่ร้อนร้อน
เนี่ยไม่หนาวเหรอไม่ถอดเสื้อหนาวกันนะ
ก็รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเพื่อนแบบว่า
อืม ยังไม่หายดีเลย
แบบยังไม่ค่อยหายอย่างนั้นอะ
อืมแต่ว่าอากาศเนี่ย
ป่ะ
ก็หนาวเหมือนกันนะช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม อืมอืมถอดให้ด้วย
มา ไปจ้ะ อ่ะ
อืม
พี่ว่าถอดให้พี่ติวเลยนะ
ค่ะ อืม
ตบมือ เนี่ย หนาว หนาว
ตรงนี้ตรงนี้มา
ช่วง
ขอโทษ
หนาวไง
นี้ก็ไปไหนไม่ค่อยได้นะเพราะว่า
ตรงนี้
มีพวกทหารมา
ใช่เหรอ
อืมแบบทหาร เค เอ็น ยู อ่ะ แบบมาถึงหมู่บ้านแล้วอ่ะ
อืม
วันนั้นได้ข่าวว่า
อ๋อ
ชาวบ้านเนี่ยเจอกันนะติว เจอกันอยู่ข้างบนนู่นอ่ะดีนะไม่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในป่าฝั่งนี้
อืม อ๋อ
วันที่เราไปเจอหมากแล้ว
อืมวันที่แบบไอ้วันที่แบบน้องหญิงพาไปลอยกระทงในเมืองอ่ะแล้วก็ไปเจอเหมือนมีคนมาตั้งแคมป์
อืม
แล้วก็กินหมากกัน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นพวกทหาร เค เอ็น ยู หรือเปล่านะครับพี่แต่ว่าผมได้ยินมานะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ว่าเราเนี่ยได้ยินมานะ
อืม
เข้ามาใกล้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืมงงมากเลย
อืม
เข้ามาถึงเนี่ย
อืม ไม่ทันนูเพลงกัน กล้วยเนาะ อืม อืม
กูนประธานนุภัยก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวเมมแล้วสุนาไอ้ที่นากระทา ระบบ แค่นั่งดีลูก
นอนนะ เดี๋ยว
อะไรแบบอะไร
อืม
โซตอุ้ยอ่ะ
อืม
อายุวะ
อืมเออ
น้ำมาใจเหรอ
เนี่ยเนี่ยอะไรปะเอ้ยช็อกโกแลตนั่นอะไรปะ
โอ้ย ไม่จำ นึกว่านั่นเลียผู้ยา
ก็เดี๋ยวถ้าแบบว่างๆเดี๋ยวจะพา น้องหญิงเนี่ยไปเที่ยวหาบ้างนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะที่น้องสาวเนี่ยมาเที่ยวหา
อืม
เมื่อกี้นะทุกคนวิ่งเข้าไปกอดกันเลยนะ แบบไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์อะทุกคนน่าจะคิดถึงกันแหละ
เอ้ยแล้วทหารเคนยูมานี้แบบว่า มันมายังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาได้ไงไม่รู้เพราะว่าเราอยู่นี่ก็ติดชายแดนเหมือนกันนะ
อืมใช่มันก็ติดชายแดน
เพราะข้างหน้านู่นเป็นยอด ชายแดนแล้ว มาได้ไงไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่กล้าไปไกลเลยอะ
น่ากลัว
ก็เหตุผลก็มีบางอย่างที่เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปในป่านะ
ใช่ทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปในป่าเลยก็เพราะว่าตอนนี้มีทหารทหารเค
เค เอ็นยูเยอะ
เอ็น ยู เยอะนะครับพี่ๆครับ แบบมัน
อ๋อ
อยู่ในทั่วป่าไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนบ้างนะเราก็ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ
อืมใช่
เพราะว่ามันก็อันตรายอะนะ
ใช่ก็
แบบทหาร เค เอ็น ยู ก็เหมือนทหาร ทหารอะไร
แล้วก็
เออ
กะเหรี่ยงเป็นทหารกะเหรี่ยงเนี่ย
อืม อันตรายนะแบบถ้าเราเจอนี่คือเราต้องรีบหนีนะ
ใช่เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงไง
อืมบางทีก็มีแบบดีแบบร้ายนะครับพี่ๆบางคนก็ดีบางคนก็ร้ายนะ
หมู หมู
ใช่
หมู
หลังกัด
อืม
แล้วช่วงนี้เป็นไงได้ได้ถ่ายคลิปไหม
เป็นใช่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง
อืม
ไม่สบาย
เอาอุ้ยกูกูจะเลย
หนูเบอร์ท่านไม่เคย
อืม
เออวันนั้นจะเล่าให้ฟังเพื่อนวันนั้นเข้าไปในป่า ใกล้บ้านใช่ไหม
อืม
เออวันนั้นนะ เราอยู่ของแล้วก็
ดู
มาได้
ดูเลย
มาได้
แมงวันนะครับเมื่อกี้ปั้นแมงวัน
มาได้เด็กด้วย
นี่อามิตาย
ชื่อจง
พี่จง
อืมแค่ตัวเนาะ
เมื่อกี้จะเล่าอะไรให้ฟังนะก็นั่งดี
ก็
เดี๋ยวฟังพี่ติวพูด
คือไปในป่าข้างๆบ้านใช่ไหมเพื่อนมันเป็นแบบต้นไม้ใหญ่เลยอะ
อืม ตรงไหนฝั่งบ้านมึงอะเหรอ
ใช่ต้นไม้ใหญ่เลยเพื่อนแบบมีหลายต้นมากอะ แบบแล้วก็เข้าไปตอนแรกอะไม่เจอใครเลยเพื่อน
อืม
แล้วพอจะกลับออกมาเนี่ยดันกลับไปเจอใครไม่รู้เพื่อน เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้นอะมาเป็นแบบร้อยปีแล้วอะ
ร้านอะไร เหรอ
เลิกปะ
ไหน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง แล้วก็เขาก็หายไปในต้นไม้อะ
โอ้น่า อ๋อได้ได้ดูกูได้ดูคลิปอยู่
ก็มี ใช่มีพี่ๆบอกว่าเป็นตะเคียนหรือเปล่าเป็นนางตะเคียนหรือว่าเป็นเทพารักษ์
อ๋อพวก เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะ
ใช่เพื่อนยังไม่แน่ใจ
น้องกี้จะเชื่อคนไหน
คือ เดี๋ยว
ท้าวเวสสุวรรณ
มาถ่ายเสื้อ
ผมเนี่ยจะแบบว่าไป
น้องกี้เหมอ น้องกี้ดูไม่เหมอ
ยังไงอะ ไปขอ ยังไงอะ เอาพวกน้ำขนมเนี่ยไปให้
ลองไปลองไปถวายดูไปเซ่นไหว้ไปดู
ใช่เดี๋ยวไปดู พอมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยบอกว่าให้แบบว่า
ป้าไอ้
เอาพวกผลไม้หรือน้ำเนี่ยไปให้ดูเขาอาจจะเป็นนางตะเคียนหรือว่าเป็นเทพารักษ์ยังไงที่คอยปกปักรักษาตรงนั้นอ่ะ
อืม ไม่แน่นะ
เพราะมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่อะต้นไม้นี้แบบว่าหลายคนโอบมากเลยเพื่อน
ก็นั่งดีนั่งดีนะ นั่ง เป็นต้นไม้ใหญ่เลยเหรอเป็นต้นอะไร
ใช่ต้นไม้เป็นต้นอะไรไม่รู้อะแต่มันเป็นต้นใหญ่มากถามหญิงเล็กก็ได้หญิงเล็กไปยืนอะตัวแค่
เมตร
อืม
นิดเดียว
สามเมตรลองสามเมตรเด้อ
อืม
ก็
หญิงเล็กเนี่ยเข้าไปคุยก่อนเลย
ยิงอืมดีนะเขาเขาไม่ได้ทำร้ายเราใช่ไหม
เขาไม่ทำร้ายเขาบอกเขามาดีเขาอยู่ตรงเนี้ยร้อยปีเขาอะไม่เห็นคน
โหร้อยปีก็แบบเราไม่เกิดเลยนะ
ใช่เขาบอกว่า
แล้วไกลอ่ะ แล้วไกลอ่ะคือ
เขาอะ ไม่เจอใครเข้ามาในเนี้ยนานแล้ว ไม่เจอใครเข้ามาในนี้นานแล้วเจอเนี่ย
อืม
คือเราเนี่ยเข้าไปเขาเลยปรากฏตัวให้เห็นเขาบอกอย่างนี้
อืม
ก็ยังไม่แน่ใจไงเพื่อน
ดีนะแบบเขาไม่ทำร้ายเนาะเขามาดีใช่ไหม
ใช่ ใช่เข้ามาดี
ก็ลองแบบเอาของเซ่นไหว้หรือว่าผลไม้ลองไปถวายให้ท่านดูเผื่อท่านอาจจะให้โชคลาภก็ได้
อืม
อยากอะไร
คือ
เราก็ เป็นบุญนะที่แบบเราได้เจอ
พี่ๆหลายท่านก็บอกอยู่ ให้แบบไปข้อหัวแต่ว่ายังไงเราก็ไม่อยากไปแบบ
ไม่อยากไปรบกวนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่รบกวนเขาเราก็แบบว่าอย่างน้อย
ใช่ก็เขาอยู่มาร้อยปีละ
อย่างน้อยเราก็แบบเอาของไปให้เขานิดหน่อยก็ได้
อืม อย่างน้อยก็แบบเอาน้ำแดงหรือว่า ของเซ่นไหว้เล็กน้อยไปลองไปให้
อืม
ท่านดูเผื่อแบบ อันนี้ไง
ก็ถ้าวันไหนเพื่อนว่างเนี่ยก็เดี๋ยว ไปไปดูกัน
เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองไปดูกันนะครับพี่ๆก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ผมก็ได้ดูคลิปเพื่อนติวอยู่นะ
ใช่ ก็โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณนะพี่
ใช่ครับทุกคน
ว่าผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันแบบ
เอาเว้ย
มันไม่ได้รกนะพี่พี่แต่มันยังไงมันมีแต่ต้นต้นไม้ใหญ่ใหญ่เนี่ยประมาณยี่สิบสามสิบต้นได้เลยนะ
ไม่ได้ลงใช่ไหม ดูในคลิปอยู่ โอ้โหต้นไม้ใหญ่เลยเหรอ
ใช่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ดังนั้นแล้วต้นบางต้นนะหลายคนโอบเลย
ที่ตัวนี้หัวอู้มาก
ตอนแรกอะคิดว่ามันประมาณแค่ ห้าสิบหกสิบปีแต่ แม่หญิงคนนั้นเนี่ยออกมาบอกว่า เขาอยู่ตรงนั้นอะมาร้อยปีแล้ว
โอ้โหร้อยปีก็แบบนานมากๆเลยนะ
ใช่ละนานมาก ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเราเลยมั้ง
ใช่ ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่พ่อแม่เราเกิดอย่างไม่รู้นั่นน่ะ
พ่อแม่เราก็ยังไม่เกิดเลยตอนนั้น
อาจจะรุ่นรุ่นปู่ย่าตายาย
ใช่ เผลอๆหนักกว่านั้น
อืมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองไปดูนะ
อืม แต่ท่านบอกว่าท่านแบบเหงาไม่มีแบบ ยังไม่มีคนมาเข้ามาหาไง
อืม
ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะ นำ
ดีนะเขาไม่ทำร้ายเราอะเนาะ
ใช่นำน้ำขนมเนี่ยไปให้ท่านดูก่อนแล้วก็ลอง
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราลองไปให้ดู
พูดคุยก่อน ว่า ท่านเนี่ยเป็นมายังไงเพราะวันนั้นนะพูดคุยได้แป๊บเดียว อืมท่านเนี่ยก็แบบว่าเข้าหายเข้าไปในต้นไม้เลยอะเพื่อน
อืม
แล้วก็ต้นไม้นั้นนะเหมือนมีน้ำมันอะไรมา น้ำมันสีดำๆมันไหลออกมา
เป็นน้ำมันนะ
พี่ๆก็บอกว่า พี่ก็บอกว่าเป็นต้นไม้ตกน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เออ
เพราะมันมีเหมือนน้ำมันอะ
เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะลองไปดู จะลองไปพิสูจน์ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะเจออย่างที่เพื่อนติวเนี่ยเจอหรือเปล่านะครับพี่
ได้
แต่อยู่ร้อยปีเนี่ยผมก็เชื่อนะทุกคนเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เคยเจออยู่นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ
ใช่ครับมันแล้วแต่
บางช่วงอะบางทีเรา
วาสนาหรือว่าบุญหรือว่าเวรกรรมของเราต่างๆนะ
ใช่ทุกคน
ว่า
พี่ว่านั่งนี่ดิ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปพิสูจน์ดูนะเราแบบถ้าผมว่างนะครับพี่พี่ ดีไม่ดีพรุ่งนี้นะผมอาจจะลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยใช่ไหม
อืม ใช่หลายคนโอบมาก
ไม่ใช่ต้นตะเคียนใช่ไหม
มันไม่ใช่ต้นตะเคียนมันเป็นต้นอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อนแต่มันไม่ใช่ต้นตะเคียนแต่เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ใหญ่มากหลายคนโอบอ่ะ
แล้วมีแบบ
ประมาณ หลายคนโอบอ่ะเพื่อนต้นหนึ่งอ่ะ
โอ้น่าจะใหญ่นะดูเลยนะ
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทุกอันเลย
เจ็บ นะ
นั่นแหละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ดู
แก
เจ็บนะ
แกค่ะ
เจ็บ
มาแกลง แกลง
ลุงติวกินดีกว่านั่นน่ะ ก็โอเคทุกคนก็ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะลองไปพิสูจน์ให้พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยได้ดูกันนะครับ
ก็ลองกันดูเพื่อนว่าจะเจอหรือเปล่า
อืมมันก็แล้วแต่บางคนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวันนั้นน่ะที่หญิงเล็กหายนะหญิงเล็กเขาหายเข้าไปในนั้น แบบ
โอ้หายเข้าไปเลยเหรอ
ว่า แต่ว่าเป็น
พี่วานั่งดี
น่าจะเป็นนางไม้หรือเปล่าเพราะว่าหญิงเล็กออกมาบอก
ๆอืม
แต่ที่เราไปเจอ เนี่ยมันไม่ใช่มันเป็น อีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
ก็ไม่แน่ใจไง
เดี๋ยวจะลองไปดูนะ
อืม
ปากกา โอ้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับทุกทีเนี่ยเราจะ เพื่อนติวเนี่ยจะมาเที่ยวหาผมนะครับแต่ว่าเนื่องจากไม่ค่อยสบายนะก็เลยแบบต้องอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่พี่
ใช่
อย่าตีแมวนะพี่ว่า
ไม่คิดนะ
อืม
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ มานั่งคุยกันนะเพราะว่าไม่ได้เจอกัน หลายวันเลยนะครับพี่ๆครับ
ใช่
โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ครับ น้องสาวของน้องหญิงเนี่ยก็กลับไปแล้วนะกลับไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ วันนี้เนี่ย น้องหญิงเนี่ยดีใจมากเลยนะครับที่น้องสาวเนี่ยมาหานะครับพี่พี เอฟ ซี เพราะว่าไม่ได้เจอกันเนี่ย เป็นอาทิตย์เลยนะครับ พวกเขาเนี่ยกอดกันแบบ คิดถึงกันมากเลยทุกคน นะก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปเลยดีกว่านะครับคืนนี้เนี่ยผมอาจจะพาน้องหญิงเนี่ยไปนอนกับ น้องสาวที่บ้านเพื่อนติวนะครับอาจจะไปนะครับพี่ถ้าไปเนี่ยผมเนี่ยอาจจะไลฟ์สดหรือไม่ก็ถ่ายคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้ชมกันนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ๆครับโอเคทุกคนครับไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ